สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ อยู่กับโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จะ พาท่านผู้ชมมาดูเรื่องการ ลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าวนะครับทั้งในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะครับโดยในคลิปนี้นะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะครับที่ ลงพื้นที่สกัดจับกลุ่ม แรงงาน ข้ามชาติหรือแรงงานต่างด้าวนะครับที่ลักลอบเข้ามานะครับ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังรับชมรายละเอียดของข่าวนะครับก็ฝากติดตามโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งรวมไปถึงทีมเครือข่ายสกิดข่าวทุกๆช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงท่านผู้ชมจะได้รับชมสาระน่ารู้ต่างๆอีกมากมายนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู การจับกลุ่มนะครับลักลอบหนีเข้ามาของแรงงานต่างด้าวนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารนะครับส่วนที่กำลังปิดล้อมจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปติดตามกันเลยครับ
โดยเมื่อเช้ามืดวันนี้กำลังเจ้าหน้าที่กว่า สี่ร้อย นายลงไปปิดล้อมตรวจค้นตลาดกีบหมูหรือว่าซอยกีบหมูถนนสุเหร่าคลองหนึ่งจนถึงถนนเจริญพัฒนาแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพ เป้าหมายเนี่ยก็คือการดำเนินคดีกับแรงงานต่างชาติที่ลักลอบเข้าเมืองหรือเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายพบแรงงานเข้าข่ายกระทำผิดถึง แปดสิบแปด คนค่ะตรวจสอบไม่มีวีซ่าเข้าไทยไม่มีใบอนุญาตทำงานแถมในจำนวนนี้พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายอยู่ เจ็ด คนด้วยใครมีความผิดอะไรจะถูกแยกไปดำเนินคดีตามกฎหมายก่อนส่งตัวให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผลักดันออกนอกประเทศ ส่วนที่จังหวัดระนองคุณผู้ชมคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีตรวจสอบรถกระบะต้องสงสัยลักลอบขนย้ายแรงงานต่างชาติมาตามแนวป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดระนองกับจังหวัดชุมพร
นายสุรศักดิ์ วัฒฐานัง ด้านหลังเป็นแรงงานต่างด้าว
แต่รถกระบะขับหลบหนีเข้าสวนปาล์มแห่งหนึ่งค่ะก่อนผู้นำพาเนี่ยที่เป็นชาวไทยสองคนจะทิ้งกระเป๋าซึ่งมีบัตรประชาชนแล้ววิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่จึงยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะส่วนแรงงานต่างชาติที่เข้ามาเดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่เอ่อเอ่อก็รอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยจับกลุ่มพบเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมาสี่คนเป็นชายสามหญิงหนึ่งทั้งหมดถือหนังสือผ่านแดนชั่วคราวแต่ไม่มีสิทธิ์เดินทางเข้าพื้นที่ชั้นในหรือเดินทางออกต่างจังหวัด
เป็นชายสามหญิงหนึ่ง
แล้วต่อมาเนี่ยค่ะชาวไทยสองคนคือนายสุรศักดิ์และนายสมศักดิ์เป็นชาวจังหวัดชุมพรที่วิ่งหลบหนีไปก่อนหน้า ยอมเข้ามอบตัวเพราะรู้แล้วว่าหนียังไงก็หนีไม่รอดเบื้องต้นให้การรับสารภาพนะคะว่าได้ว่าจ้างขบวนการนำพาแรงงานต่างชาติทั้งสี่คนไปส่งยังอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแล้วจะมีผู้นำพารายอื่นมารับช่วงต่อเพื่อส่งต่อเข้ายังพื้นที่ชั้นในเจ้าหน้าที่จึงคุมตัวผู้นำพาและแรงงานต่างชาติทั้งหมด
นายสุรศักดิ์ วัฒานัง ด้านหลังเป็นแรงงานต่างด้าวมีบริพัตร
ส่งสภ.พะโต๊ะจังหวัดชุมพรดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อไปค่ะ
บริพัตรจำนวน สี่คน
ประเด็นข่าวนะครับที่นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับซึ่ง เป็นการปิดล้อมจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบหนีเข้ามาอย่างประเทศไทยนะฮะซึ่งเจ้าที่ตำรวจ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า กองกำลังกษัตรีนะครับที่ส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ ทั้งในกรุงเทพมหานครจังหวัดระนองและจังหวัดชุมพรนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเองนะฮะท่านผู้ว่ากทมท่านชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านก็มีนโยบายที่จะห้ามไม่ให้แรงงานต่างด้าวนะครับที่เข้ามาใช้แรงงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงแจ้งนายจ้างนะฮะที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับห้าม ค้าขายหรือขายของหน้าร้านนะครับ เพราะว่า นั่นเป็นการแย่งอาชีพของคนไทยนะครับแต่ว่าถ้าจะทำให้ถูกต้อง ตามกฎหมายท่านก็ต้องไปแจ้งอย่างหน่วยงานนะครับที่ดูแลเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับสำหรับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับท่านผบตรนะครับท่านก็สั่งการลงมาแล้วนะครับว่าให้เจ้าที่ตำรวจทุกภาคนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบตรวจค้นนะฮะ ดูว่าในพื้นที่ใดนะครับที่มีแรงงานลักลอบหนีเข้ามาก็ให้ทำการกวาดล้างจับกลุ่มนะครับเพราะว่าเมื่อแรงงานต่างด้าวนะครับเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะแรงงานเมียนมานะฮะที่ตอนนี้นะครับซึ่งเป็นกระแสข่าวอยู่นะครับซึ่งเข้ามากันเป็นจำนวนมากหลักสิบล้านคนนะฮะก็ มาสร้างความวุ่นวายมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องคนไทยนะฮะก็เลย มีนโยบายของผบตรนะครับท่านก็ได้สั่งการลงมาแล้วนะครับเพื่อ ให้เจ้าที่ตำรวจนะครับลงพื้นที่ดูแลประชาชนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอก กันได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามโก๋วิทย์สกิดข่าวหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องอขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ